เวลาเพื่อนๆเจอต้นยางแสดงการเปลือกแห้ง เพื่อนๆทำอย่างไรคะ อยากจะเจอไหมคะ คิดว่าหลายๆคนไม่อยากจะเจอค่ะ แต่ว่าเรามีวิธีการป้องกันนะคะ อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าการป้องกันทำอย่างไร ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวติดตามครูพิสมัยมานะคะ ครูพิสมัย มี 9 เทคนิคค่ะ ที่จะป้องกันการเกิดอาการเปลือกแห้งได้ค่ะ เป็นความรู้ที่พรีเมียมมากนะคะ <coughs> ครูพิสมัยสวนยาง expert ก็คือดร.Pisamai Chantuma มีประสบการณ์การทำงาน 35 ปีกับหน่วยงาน ระดับประเทศนะคะ ที่ทำงานทางด้านยางพาราโดยตรง ครูพิสมัย ได้มีโอกาส นำความรู้ ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลกเลยนะคะ และก็ได้นำเอาความรู้ในระดับโลกนี่แหละค่ะ กลับมาช่วยพี่น้องชาวสวนยาง เพื่อให้ พี่น้องชาวสวนยางสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ และก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ครูพิสมัย ได้มีโอกาสไป คลุกคลี ทำงานร่วมกับชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย และก็ได้ช่วยให้พี่น้องชาวสวนยางมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ และก็แก้ปัญหาต่างๆได้มากค่ะ โดยนำเอาประสบการณ์ในระดับโลกนะคะมาช่วยแก้ปัญหาค่ะ ครูพิสมัยได้นำการทำสวนยางแนวใหม่ เพื่อจะจับมือ ทั้งคนที่เป็นมือใหม่จริงๆค่ะ ที่มีที่ดินอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร และก็ คนที่มีสวนยางอยู่แล้ว แต่อยากพัฒนาสวนยางให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ติดตามครูพิสมัยนะคะ เพราะว่าในการทำสวนยางแนวใหม่นี่เราจะสามารถที่จะ ให้จับเงินล้านได้ โดยอันแรกก็คือเพิ่มรายได้ อันที่สองก็คือ ลดค่าใช้จ่าย และที่สามก็คือ ลดการใช้แรงงานในสวนยาง เห็นไหมคะ โดยนำเอาความรู้วิทยาการใหม่ๆ ที่เราได้ค้นคว้าวิจัยนะคะมาเสริมต่อ ความรู้เดิมที่เรามีอยู่ให้ดียิ่งขึ้น และก็ช่วยเราช่วยลดระยะเวลาในการจับเงินล้านของเราได้ค่ะ พรีเมียมไหมคะ สุดยอดไหมคะ ก่อนอื่นค่ะครูพิสมัยค่ะ ขอ ให้ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ แล้วก็ส่งความรู้ตรงนี้ ไปให้เพื่อนๆเราที่เขาไม่มีโอกาสที่ได้ รับความรู้ได้เข้ามารับความรู้ในไลฟ์นี้กับครูพิสมัยโดยตรง ความรู้ที่เราให้ ที่ครูพิศมัยให้ไปนะคะ ตอนนี้ คุณอาจจะยังไม่เจอปัญหานี้ แต่ถ้าคุณแชร์ไป คุณอาจจะไปเจอเพื่อนๆ ที่เขากำลังมีปัญหานี้โดยตรง และเขาต้องการมากที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ นี่แหละค่ะ ช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ คุณจะเหมือนกับคุณได้สร้างกุศลอย่างหนึ่งก็คือให้ความรู้กับผู้คนนะคะ แชร์ไปเยอะๆค่ะ และ ขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะ ช่วยกดหนึ่งไม้ให้ครูพิศมัยรัวๆๆด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบุษยา สวัสดีค่ะ คุณแชมป์ ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ได้เข้ามาร่วมในการ ในไลฟ์นี้นะคะ ช่วยส่งต่อความรู้ไปด้วยค่ะ แชร์ไปเยอะๆนะคะ จะได้ส่งความรู้ไปให้เพื่อนๆค่ะ ค่ะ โอ้ คุณบุษยาเป็นชาวสวนยางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ ตอบกลับครูพิศมัยนะคะ วันนี้ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเรื่องที่ครูพิศมัยจะนำมาสอนวันนี้สุดยอดมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณภูมิคุณแชมป์ก็เป็นชาวสวนยางนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ถ้าความรู้ตรงนี้ ที่ได้รับคุณนิชุมาสวัสดีค่ะ อาการเปลือกแห้งของเกษตรกรเหมือนตาบอดคำช้างยังหาสาเหตุไม่เจอค่ะ เดี๋ยวมาวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ เข้ามา เดี๋ยวครูพิศมัยจะให้ความรู้ค่ะว่า 9 เทคนิคในการป้องกันการเกิดอาการเปลือกแห้งเป็นอย่างไร เพราะอาการเปลือกแห้งเนี่ย การที่เราจะรักษาเนี่ย จะลำบาก เพราะว่าอาการเปลือกแห้งที่ครูพิศมัยบอกไว้ว่ามี2อย่าง ก็คือเปลือกแห้งชั่วคราวกับเปลือกแห้งถาวร ถ้าเป็นถาวรเนี่ยเป็นแล้วเป็นเลยไม่สามารถที่จะรักษาได้ แต่ถ้าชั่วคราวเรายังสามารถที่จะมีวิธีการที่บรรเทาเบาบางให้สามารถกลับมากรีดยางได้ แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการป้องกันทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามครูพิศมัยมานะคะ กับ9เทคนิคในการป้องกันการเกิดเปลือกแห้งนะคะ อันแรกก็คือ ระบบกรีดค่ะ เราต้องหาระบบกรีดที่เหมาะสมกับพันธุ์ยาง เพราะยางแต่ละพันธุ์เนี่ย เขาทนต่อการระบบกรีดไม่ได้ บางพันธุ์ทนกรีดได้ แต่บางพันธุ์ทนไม่ได้เลย อย่างพันธุ์ที่ปัจจุบันที่แนะนำนะคะ ที่เราแนะนำอยู่เป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง อย่างพันธุ์251พันธุ์ PB 235 BPM 24พันธุ์พวกนี้ใช้ระบบกรีดถี่ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราไปกรีดถี่เมื่อไหร่ อย่างเช่นเกรด 2.1 3.1 หรือกรีดทุกวันที่ฝนไม่ตก อันนี้แหละค่ะ ไปเลยค่ะ จะแสดงอาการเปลือกแห้งให้เราเห็นชัดเลยค่ะ ในปีที่2นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นพันธุ์พวกนี้นะคะ เราต้องกรีดความถี่กรีดต่ำค่ะ ก็คือกรีดวันเว้นวัน หรือกรีด1วันหยุด2วัน นะคะ ตัวนี้ถึงจะเหมาะสมกับเขานะคะ เพราะเขาให้ผลผลิตเยอะ เขาต้องการเวลาในการสร้างน้ำยาง เพื่อให้เขาได้ผลผลิตสูง แต่ถ้าเราไปกรีด เท่ากับเราไป ทำให้เขาแบบว่า ต้นยางโทรมนะคะโทรมจนกระทั่งเกิดอาการเปลือกแห้งได้นะคะ ตัวนี้มีงานวิจัยรองรับแล้วนะคะ ว่าการกรีดถี่ทำให้เกิดการเปลือกแห้ง แต่อาจจะมีบางพันธุ์ อย่าง1,600อันนี้เขาทนได้ค่ะ จะกรีด 2.1 ได้นะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักระบบกรีดที่เหมาะสมกับพันธุ์ยางได้ด้วยค่ะ เพื่อนๆ get ไหมคะ ใคร get ช่วยพิมพ์ get ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ ว่าระบบกรีด สำคัญนะคะ และอันที่2ก็คือการใช้สารเคมีเร่งน้ำยางค่ะสำคัญนะคะ ปกติ การใช้สารเคมีเร่งน้ำยาง เราจะมาใช้เพื่อในการเพิ่มผลผลิต สำหรับสวนยางที่ ขาดแคลนแรงงานกรีดยาง ก็คือเราไม่สามารถที่จะกรีดถี่ได้ เราต้องมากรีดห่าง ก็คือการกรีด1วันหยุด2วันและกรีด1วันหยุด3วัน อันนี้ลดการใช้แรงงานได้ เพราะคนงานกรีดวันหนึ่งคนหนึ่งนะคะสามารถกรีดสลับกันหมุนเวียนไปค่ะ อย่างเช่นกรีด1วันหยุด2วันเขาจะมีแปลงยาง3แปลงนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นวันนี้วันแรกกรีดแปลง A วันที่2กรีดแปลง B วันที่3กรีดแปลง C แล้วก็วันที่4ก็กลับมาแปลง A อีก อันนี้ก็ จะช่วยลดการใช้แรงงานได้ แล้วก็ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางมาเพื่อเพิ่มผลผลิต แต่ว่า ถ้าหากใช้มากเกินไป ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางมากเกินไป ก็จะทำให้ต้นยาง เขาโทรมได้ค่ะ เพราะว่าบางคนไปใช้ความเข้มข้นสูง โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวครูพิสมัยจะบอก คนงานกรีดยางนะคะ ไปแอบซื้อยาเร่งนะคะ ที่ใช้สำหรับเร่งให้สับปะรดออกดอก อันนั้นตั้ง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่จริงๆแล้วในสวนยางพาราเราให้ใช้แค่ 2.5% นี่ค่ะเขาไปใช้ 50% กี่เท่าคะ 20 เท่าเลยนะคะ ถ้ามาทา ก็เป็นการทำให้ต้นยางเราเปลือกแห้งได้ค่ะ แล้วก็ใช้ถี่ด้วย ใช้แทบจะ ทุกเดือนทุกอาทิตย์ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสาเหตุหนึ่งค่ะ เพื่อนๆตามเคยเจอไหมคะแบบนี้ เคยเจอสภาพแบบนี้ไหมว่า ต้นยางเราอยู่ๆน้ำยางออกมาเยอะ สักพักหนึ่งน้ำยางหายไปเลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะต้นยางเขาโทรมมาก เราไปรีดน้ำยางออกจากต้นยางมากเกินไปค่ะ ค่ะคุณบุษยาบอกว่าเก็ตขอบคุณนะคะนี่แหละค่ะเป็นอย่างหนึ่งที่เราที่ไปทำให้ต้นยางที่เขา ปกติน้ำยางเขาก็จะออกเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วแต่พอเขาไปเร่งเขามากเกินไป ไปใช้สารเคมีที่ผิด นะคะอันนี้ก็จะทำให้ต้นยางเกิดอาการเปลือกแห้งได้ค่ะ เพื่อนๆชัก สงสัยชักระวังแล้วนะคะ กลับไปดูสวนยางของเราค่ะว่าได้มีการกรีดยางหรือว่าใช้สารเคมีเร่งน้ำยางหรือเปล่าไปดูเลยนะคะตามสวนของเรา ว่าคนงานเขามีหรือเปล่านะคะ ด้านที่3ก็คือ ไปใช้สารที่เราไม่รู้ค่ะว่าอะไรแต่มาทาหน้ายาง เพียงแต่เขาโฆษณาว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทาหน้ายาง ให้กับต้นยางโดยตรง มีหลายคนค่ะคุณพิสมัยเสียดายแทน เพราะเขาไม่รู้เขานึกว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทาหน้ายางเป็นการให้ปุ๋ย โดยตรงกับต้นยางเลยอันนี้ผิดค่ะ เพราะว่าการใช้ ปุ๋ยนะคะต้นยางสามารถดูดได้2ทาง ก็คือทางรากกับทางใบ แต่พอมาทางลำต้นเนี่ยไม่ใช่ค่ะ เราเอาสารทาหน้ายางไปทาเนี่ย ทาแค่ผิวแค่นั้นเอง และก็ยังมีอีกนะคะที่เข้าไป มาโฆษณาขายบอกว่าต้นยางการเปลือกแห้งไม่ต้องกลัว เขามีสารที่ทาช่วยขยายท่อน้ำยางที่ตีบตันให้มันขยายได้ อันนี้ผิดค่ะเพราะว่า สารทาหน้ายางเนี่ยเราจะไม่ใช้นะคะกับการ ตีบตัน เพราะว่า ไม่มีสารไหนค่ะที่จะมาทำให้ท่อน้ำยางมันขยายได้หรอกค่ะ อันนี้เป็นแค่คำโฆษณาเฉยๆ เพราะโดยปกติ โดยธรรมชาติของต้นยาง พอ ท่อน้ำยางเขาเสื่อมสภาพไปเนี่ยเขาจะมีกระบวนการสร้างท่อน้ำยางขึ้นมาทดแทนค่ะ นี่แหละค่ะ การที่เราไม่รู้เรื่องนะคะทำให้เราไปใช้สารทาหน้ายาง ที่ว่าเราไม่รู้นะคะมาทาเราเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทุกอย่างเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า แค่3ข้อเนี่ย ที่เราใช้ในการป้องกันสามารถที่ช่วยในการป้องกันได้ค่ะครูพิสมัย มีคอร์สนะคะที่จะสอนพวกเราในการจับมือให้ทำสวนยางนะคะที่ เราจะสามารถที่จะ ลงลึกได้ มีเทคนิคดีๆ ที่จะมาสอนอีกค่ะ ที่ว่าเราจะป้องกันอาการเปลือกแห้งอย่างไร ที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ย ได้ ใช้ความรู้ที่มีอยู่ไปแก้ปัญหาค่ะ เพราะว่า ความรู้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่แพง แต่ว่าถ้าความไม่รู้ เราไม่รู้เมื่อไหร่ เราแพงเมื่อนั้น เราจะไปจ่ายแพงทำไมคะ เรามาเรียนรู้สิคะว่าเรียนรู้วิธีการทำสวนยางที่ถูกต้องนะคะ โดยที่ครูพิสมัยจะเป็นโค้ชให้ค่ะ มีนักวิชาการที่รู้เรื่องทางด้านนี้ เป็นด็อกเตอร์โดยตรงมาสอนพวกเราจับมือทำสวนยางไม่ดีกว่าหรือคะ ถ้าเราได้ทำสวนยางแบบนี้ เราลงมือทำและเรารู้ว่าพอเกิดปัญหาแบบนี้เราจะป้องกันอย่างไร เราไม่ต้องเสียทั้งเงินที่ไปใช้ของที่ไม่มีประโยชน์มาใช้กับต้นยางของเรา หรือว่าเสียทั้งเวลาค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นการเสียมากกว่า มาประหยัดกันเถอะค่ะ มาโรงเรียนคอร์สที่ครูพิสมัยจะเปิดสอนนะคะ และก็จะมีเทคนิคดีๆ มาอีกค่ะ มีตั้ง9เทคนิคค่ะ ที่ครูพิสมัยจะสอน เราก็จะได้วิธีการพวกนี้ในการที่จะช่วยในการที่ป้องกันการเกิดอาการเปลือกแห้งได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สจับมือใหม่นะคะ ในการทำสวนยาง แล้วก็ให้ได้เงินล้านนะคะ คอร์สครูพิสมัยจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ ไม่นานเกินรอค่ะ และตอนนี้ คุณก็จะสามารถที่จะลงทะเบียนจองไว้ก่อนได้ค่ะ โดยพิมพ์ว่าจองนะคะ เพราะในคอร์สนี้จะพรีเมียมมาก ครูพิสมัยจะสอนเลยค่ะว่า เราจะทำสวนยางอย่างไร เราจะสวนยางเนี่ย เราไม่ใช่แค่สวนยาง แต่เป็นสวนยางเป็นทรัพย์สิน เป็นการลงทุนนะคะ ที่เราจะมีทรัพย์สินซึ่งจะเป็นสมบัติของเราที่จะสามารถส่งต่อไปให้ลูกหลานเราได้ อย่างนี้นะคะพรีเมียมไหมคะ เราจะมี passive income เพราะการทำสวนยางเนี่ย ถ้าเราทำสวนยางที่ดีๆ เราสามารถที่จะหารายได้กับเขาได้เป็นเวลาถึง 20-30 ปีเลยนะคะ เราสามารถส่งต่อทรัพย์ตรงนี้ให้กับลูกหลานเราได้ค่ะ คุณบุษยาบอกว่าจองค่ะ เห็นไหมคะว่ารีบจองเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ครูพิสมัยจะให้ราคา Early Bird ค่ะ ราคาใครสนใจลงเรียนด้วยนะคะ เพราะคอร์สนี้ครูพิสมัยจะจับมือทำสวนยาง และนอกจากนั้น นอกจากการทำได้รู้เทคนิคการทำสวนยางที่ถูกต้อง ครูพิสมัยก็จะมีการโคชชิ่งให้ส่วนตัวด้วยค่ะ ไม่ว่าสวนยางคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็จะเหมือนกับมีนักวิชาการค่ะ ที่จะให้ความรู้คุณเป็นที่ปรึกษาให้คุณ อันนี้พรีเมียมไหมคะ ตรงนี้ ถ้าใครสนใจพิมพ์จองได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหลังจากวันนี้แล้วนะคะ คุณลังเลอยู่ คุณไม่รีบจองในวันนี้ ราคาจะขยับตัวไปนะคะ ที่เพราะฉะนั้นรีบจองเลยนะคะ แล้วก็ภายในไลฟ์นี้นะคะ หรือหลังจากจบไลฟ์นี้ ครูพิสมัยจะให้เวลาจนถึงบ่ายโมงนะคะคิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ